ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึงการคาดการณ์ดีกว่าประมาณนั้นว่า แต่ละทีมของ NBA เนี่ยจะมีสถิติแพ้ แล้วก็สถิติที่จะชนะมากน้อยแค่ไหนนะ ซึ่งผมจะเลือกมาแค่ทีมที่ผมคิดว่า เออมันใหญ่นะ แล้วก็เป็นอารมณ์ประมาณว่า Playoff Contender ประมาณนี้ดีกว่านะฮะ ประมาณนี้ดีกว่า ซึ่งก็จะทายทำนายคือก่อนถึง Playoff อ่ะ เราจะไม่ได้รวมถึง Playoff นะ เราจะบอกว่า เออ ทางด้าน Lakers มีสถิติชนะเท่านี้แพ้เท่านี้เมื่อตอนจบฤดูกาลหน้า มันจะเป็นประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรที่แตกต่างเนี่ย สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ ซึ่งผมก็ต้องขอบอกไว้ตรงนี้ว่าผมเนี่ยได้ reference หรือว่าข้อมูลมาจากทางด้าน Bleacher Report ซึ่งคนเขียนเนี่ยชื่อทางด้าน Andy Bailey นะครับ ก็ผมก็ไปลองไปอ่านแล้วก็ลองไปแปลต่างๆ มาให้ทุกคนได้ฟังนั่นเองนะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณ Andy Bailey ด้วยแล้วกัน ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกแหละว่าใครมีความคิดเห็นต่างก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เนาะมาคุยกันสนุกๆนะครับ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยรวมถึงช่วยกด sub ถึง 10,000 เร็วๆเนาะเราจะได้มาทำแคมเปญแจกการ์ด NBA กัน เพื่อที่จะเป็นการฉลองของช่องในการได้ 10,000 sub นั่นเองนะครับ มาถึงทีมแรกกันก่อนครับ นั่นก็คือทางด้าน Brooklyn Nets เนาะที่ทางด้านแอนดี้เนี่ยบอกว่าทางด้าน Nets จะชนะ 54 เกม แล้วก็แพ้ไป 28 เกมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะว่า Brooklyn Nets เนี่ยเป็นทีมที่เรียกได้ว่าเป็นเต็งหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะในปีนี้ แล้วรวมถึงว่า Harden Irving ทางด้านของ Kevin Durant เนี่ยเริ่มที่จะมีสภาพที่ฟิตสมบูรณ์แล้ว ก็น่าจะเล่นด้วยกันได้เยอะมากกว่าซีซั่นที่แล้วพอสมควรครับ เพราะฉะนั้นเรตติ้งการชนะเนี่ยก็น่าจะเยอะตามขึ้นไปด้วย รวมถึงเมื่อไหร่ที่ทางด้าน3 Big 3 คนนี้เล่นด้วยกันเนี่ยก็จะสามารถ dominate ได้เยอะมากๆครับ โดยการที่ 3 คนนี้ลงเล่นปุ๊บ แต้มเนี่ยจะมากกว่าที่ 3 คนนี้ไม่ได้ลงเล่นถึงบวก 11.1 แต้มนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมนะครับ ยังมีทัพสำรองที่เรียกได้ว่าน่ากลัวอยู่ด้วยโจแฮร์ริส แพตตี้มิลส์ เจมส์จอห์นสัน แคมโทมัสที่เป็น rookie หรือว่ายังเบรกกริฟฟินก็ตาม แต่อีกนัยหนึ่งเนี่ยก็คือทางด้านของแอนดี้ยังมองว่า เฮ้ย 60 การชนะถึง 60 เกมเนี่ย ก็ยังมีความเป็นไปได้ แต่ว่าเขาแค่ห่วงเรื่องที่ว่าทั้ง 3 คนนี้อาจจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนระหว่างซีซั่นหรือเปล่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ ทีมที่ 2 ครับ นั่นก็คือ Sixers นั่นเองนะ ที่ทางด้านแอนดี้บอกว่าน่าจะชนะประมาณ 50 นัด แล้วก็แพ้ไป 32 นัด แต่ว่าการคาดเดาเนี้ยเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรครับ เพราะว่าทางด้านการเทรดของเบนซิมมอนเนี่ยก็ยังเป็นที่คลุมเครือถูกไหมแล้วก็ยังมีหลายอย่างที่มันอาจจะยังไม่ลงตัวแต่ roster เนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคแล้ว ซึ่งทางด้านของแอนดี้เนี่ยก็บอกไว้ว่า เฮ้ย แต่ถ้าเรา assume หรือว่าติต่างไปว่าทางด้าน Embiid จะได้ All Star ที่มันครบครันเข้ามาแบบซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งเข้ามาช่วยแก และสามารถเล่นเป็น 4 out 1 in ได้เนี่ย รอบๆ Embiid และสร้างทีมรอบ Embiid เนี่ยเขาก็บอกว่า Sixers น่าจะแตะ 50 เกมได้เลยครับ ที่สามารถชนะนะ อีกทีมหนึ่งครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือ Boston Celtics นะที่เขาบอกว่าจะชนะไป 47 นัด แล้วก็แพ้ไป 35 ซึ่งใจจริงของผมเนี่ยมองว่าทางด้าน Celtic ก็อาจจะชนะถึง 50 นัดก็เป็นได้ เพราะว่าถ้าดูทีมแล้วเนี่ยก็จะมีอัลฮอร์ฟอร์ดใช่ไหมที่สร้าง space ให้ได้ รวมถึงทางด้านคู่หูอย่างเจเลนบราวน์แล้วก็เจสันเททัมด้วย มาคัสสมาร์ทเนี่ยที่จะสามารถขึ้นมาเป็น point guard ตัวจริงได้สักที รวมถึงยังมีผู้เล่นคนอื่นที่ยังน่าสนใจนะครับ แล้วก็ rookie ที่โชว์ฟอร์มดีๆ ได้ในซัมเมอร์ลีกอีกอารอนเนสมิธเพรตันพิชาร์ดอันนี้เป็น sophomore นะผมขอโทษด้วยโรเบิร์ตวิลเลียมอินเนสคันเตอร์เดนิสชูเดอร์อะไรแบบนี้ ก็ยังเป็นทีมที่น่าสนใจครับ แล้วก็ยังต้องรอลุ้นดีกว่า ต้องใช้คำนี้ว่ารอลุ้นว่าโค้ชใหม่ของเซลติกเนี่ยจะสามารถพาทีมไปได้ไกลแค่ไหน และการเล่นเนี่ยจะคล้ายแบรดสตีเฟนไหมหรือว่าจะเปลี่ยนอีกทิศทางเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะมีผลกระทบต่ออัตราการแพ้แล้วก็ชนะของบอสตันเซลติกอยู่เหมือนกันครับ มาถึงแชมป์ปีที่แล้วกันบ้างครับ อย่างทางด้าน Milwaukee Bucks นั่นเอง ซึ่งแอนดี้บอกไว้ว่าน่าจะชนะประมาณ 54 นัด และแพ้ไป 28 นัดนั่นเอง โอเคแหละว่าผมเชื่อว่าทางด้าน Bucks เนี่ยก็น่าจะมีสถิติที่ชนะเกิน 50 นะในความคิดของผม เพราะว่าทางด้าน 3 core หลักก็ยังอยู่ยานิส มิดเดิลตัน แล้วก็ฮอลิเดย์ถูกปะทีนี้ก็ยังมีผู้เล่นคนอื่นที่มาคอยเสริมทัพอีก รวมถึงการได้ดอนเต้ดิวิเชนโซกลับมาจากอาการบาดเจ็บเนี่ย โอ้โห เป็นเรื่องที่น่าดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ยานิสที่เป็น MVP caliber มาหลายซีซั่นติดขนาดนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าทางด้านบัคส์ยังมีความน่ากลัวอยู่มาก ไม่น้อยกว่าซีซั่นที่แล้วหรือว่าซีซั่นก่อนๆเลยแม้แต่นิดเดียว มาถึงทีมต่อมาครับ อย่าง Chicago Bulls นะ ที่ทางด้านแอนดี้เนี่ยบอกไว้ว่าน่าจะชนะประมาณ 47 นัด และแพ้ไป 35 นั่นเองครับ ซึ่งผมก็คิดเหมือนกันนะว่าทางด้าน Bulls เนี่ยน่าจะมีการวิเคราะห์ที่ยากพอสมควร ส่วนเรื่องการ defense เนี่ย ผมว่าน่าจะพอการันตีได้สักระดับหนึ่งแหละ การที่มีเดโรซันเข้ามาใช่ไหมมีลอนโซบอลเข้ามาอีก แต่ว่าการเล่นระหว่างเดมาเดโรซันกับแซคลาวีเนี่ยจะแบ่งกันยังไงนะฮะต้องติดตามทางด้านการโค้ชของบิลลี่โดโนแวนไว้ให้ดีๆนะว่าเขาจะใช้ 2 ผู้เล่นที่เป็นแกนหลักในเกมบุกอะยังไงนะครับ รวมถึงซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยครับทางด้านนิโคลาวูเชวิชลาวีนเดโรซันแล้วก็ลอนโซบอลเนี่ยก็อยู่ใน rank การบุกที่ไม่ค่อยดีมากนัก ใช้คำนี้ดีกว่า ไม่ค่อยดีมากนะครับใน Box Plus Minus เนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกเรื่องแหละที่น่าเป็นห่วงคือเกมบุกว่าสุดท้ายแล้วบิลลี่โดโนแวนจะสามารถแก้ปัญหาเกมบุกของชุดนี้ได้มากมายแค่ไหนเนาะ เพราะว่าเกมรับเนี่ยผมก็รู้สึกว่าน่าจะค่อนข้างอุ่นใจพอได้พอประมาณแล้ว เนี่ยแหละฮะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่วิเคราะห์ยากเหมือนกันสำหรับ Chicago Bulls ปีหน้านะครับ มาถึงทีมถัดมาครับ นั่นก็คือ Utah Jazz นั่นเองเนาะที่แอนดี้บอกว่า เฮ้ย จะชนะประมาณ 53 และแพ้ไป 29 นะ คือเรื่องนี้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าทางด้าน Utah Jazz เนี่ยก็เสริมตัวเข้ามาได้ดูดีพอสมควรนะ จากการเก็บฮัสซันไวไซด์เข้ามาใช่ไหมรวมถึงยังมีรูดี้เกเข้ามาอีก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการได้อีริกพาสคาลเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าทางด้านควินชไนเดอร์น่าจะเข็ดกับการแพ้คลิปเปอร์ปีที่แล้วพอสมควรนะว่าเชี่ยกูสู้ small ball ไม่ไหวว่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการได้ไวไซเข้ามาใช่ไหมก็จะมาเป็นตัวสำรองทางด้านโกแบร์เมื่อต้องการ rebound ทีนี้พอมีรูดี้เกเนี่ยก็สามารถเล่นตำแหน่ง 3 ตำแหน่ง 4 ได้ ส่วนพาสคาลเนี่ยก็สามารถจะไปเล่นตำแหน่ง 5 ได้ ในการเล่น small ball แล้วก็การยิง 3 แต้ม เพราะฉะนั้นการเสริมทีมเนี่ยก็มาเพื่อปิดจุดอ่อนของทีมตัวเองได้ดี เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่รู้สึกแปลกนะว่าทางด้านแจ๊สเนี่ยจะมีสถิติสูงถึง 53 แล้วก็การที่แกออกมาแก้ไขพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นจุดอ่อนของแกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำได้ดีพอสมควรเลยทีเดียว ทีมต่อมาครับ นั่นก็คือ Denver Nuggets นั่นเองที่น่าจะมีสถิติชนะ 49 แล้วก็แพ้ไป 33 ครับ คือเรื่องนี้ก็ต้องมองไปถึงทางด้านของจามาเมเร่เนี่ยครับว่าอาการ ACL เนี่ยจะกลับมาได้ช่วงไหนเนาะแต่ผมว่าถึงจะกลับมาเร็วเนี่ยการปรับสภาพความฟิตของร่างกายต่างๆ สภาพการเล่นเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะ improve ได้เร็วมากมายขนาดนั้น เพราะว่าเขาก็คือคนปกติเนี่ยแหละเนาะแม้ว่าจะเป็นนักกีฬาก็ตาม แต่ว่าก็ยังประมาทไม่ได้ครับ เพราะว่าก็ยังมีทางด้านนิโคลาโยคิชทางด้านของไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ที่คอยเป็นแกนหลักอยู่ รวมถึงยังมี role player นะครับ อย่างมอนเทมอริสวิลบาตันแอรอนกอร์ดอนที่คอยสร้างสรรค์ต่างๆ และการที่คนพวกนี้มาเล่นกันแล้วเริ่มที่จะรู้ใจกันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เช่นแบบอารอนกอร์ดอนก็จะเริ่มเข้าใจระบบทีมมากขึ้น เข้าใจ role ของตัวเองมากขึ้นไปอีก ผมว่าทางเรื่องแบบนี้เดนเวอร์น่าจะสามารถได้เปรียบอยู่พอสมควรครับ แม้ว่าจะไม่มีจามาเมเร่ซึ่งผมก็ยังมองอยู่นะว่าจามาเมเร่เนี่ยแหละจะเป็นคนอีกคนหนึ่งที่มาเปลี่ยนรูปร่างของเดนเวอร์นักเก็ตให้ดีขึ้นจนได้นะฮะ มาถึงทีมถัดมาครับ นั่นก็คือทางด้านของ Portland Trail Blazers นั่นเอง ที่มีสถิติเนี่ยน่าจะนะครับน่าจะที่เขาคาดการไว้อยู่ที่ชนะ 45 ครั้ง แล้วก็แพ้ไป 37 เกมนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเนาะเพราะว่าทางด้านเดเมียนลิลลาร์ดเนี่ยก็ยังไม่รู้อนาคตที่แน่นอน แต่ถ้าเราตัดสินใจง่ายๆว่าเฮ้ยลิลลาร์ดจะอยู่ต่อกับทีม Trail Blazers เนี่ย ก็น่าจะเป็นลิลลาร์ด CJ McCollum แล้วก็ยูซุฟเนอร์คิชเนี่ยครับ ที่จะน่าจะเป็นสามประสานที่น่ากลัวพอสมควรเลยแหละในซีซั่นนี้ แล้วก็ต้องหวังกับ role player หรือว่าแผนต่างๆเนี่ยแหละครับ ที่มันจะคอยมา support ทีมของทางด้านเดเมียนลิลลาร์ดให้ดีขึ้นจนสามารถไปคว้าแชมป์ได้เนาะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องยากสักหน่อยตามความคิดเห็นของตัวแอดมินนะครับ แต่ว่าก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ อาจจะมีฤดูกาลที่เซอร์ไพรส์มากๆ แต่ถ้าถามว่าเดเมียนลิลลาร์ดออกไปเนี่ยก็แน่นอนแหละครับว่ามันน่าจะเกิดการ rebuild อย่างแน่นอนครับของ Portland Trail Blazers เนาะ ทีมถัดมาผมว่าใครหลาย ๆ คนก็น่าจะสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือทางด้านของ Miami Heat ครับ ที่มีแววนะครับแอนดี้เนี่ยให้ prediction เอาไว้ว่ามีแววว่าจะชนะ 48 นัด แล้วก็แพ้ไป 34 โอเคเหรอครับ การที่ได้คาร์ลรี PJ Tucker Markieff Morris เข้ามาเนี่ย ถือว่าเป็น off season ที่ไม่แย่เลยนะครับ ของ Miami Heat แต่อีกเรื่องหนึ่งที่มันน่าสนใจก็คืออายุของพวกแกนี่แหละลอรี่เนี่ยจะเข้า 35 แล้ว ส่วนทางด้านของ PJ Tucker เนี่ยก็น่าจะ 36 และ Jimmy Butler 31 ถูกไหมทีนี้เนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่าจะหวังได้แค่ไหนดีกว่า หรือว่าเขาจะสามารถสร้างความแตกต่างได้แค่ไหน นั่นแหละมันคือการวิเคราะห์ที่แอบยากพอสมควร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ Miami Heat ต้องหวังมากที่สุดเนี่ย ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับพวกตัวรุ่นใหม่ Bam Adebayo Tyler Herro จะกลับมาได้ไหม Duncan Robinson ที่เพิ่งจะต่อสัญญาไปเนี่ย จะสามารถทำฟอร์มได้ดีเท่าค่าตัวหรือเปล่า เรื่องนี้ผมว่ามันจะเป็น X Factor ที่มีค่ามากกว่าทางด้านลอรี่แล้วก็ PJ Tucker หรือว่า Markieff Morris เนี่ยเข้ามาเสริมทีมด้วยซ้ำครับ และทีมสุดท้ายในคลิปนี้ครับ นั่นก็คือทางด้านของ Atlanta Hawks นั่นเอง ที่น่าจะมีโอกาสชนะนะครับถึง 46 เกม แล้วก็แพ้ไป 36 เกม คือเรื่องของเรื่องเนี่ย การที่ได้ตัวเสริมเข้ามาอาจจะไม่ได้ดูดีมากมายนะครับ อย่างเดรอนไรท์แล้วก็จอร์เจียเดงเนี่ย ก็อาจจะมองได้ว่า เฮ้ย การเสริมทัพไม่ค่อย work เท่าไหร่ รวมถึงทางฝั่ง Eastern เนี่ย ก็ไม่ใช่มีแต่ทีมที่แบบ เฮ้ย ดูไม่ดีแล้วอ่ะ มันเป็นการสู้ที่สนุกมากๆนึกภาพออกไหมทีนี้สิ่งที่ทางด้าน Atlanta Hawks ต้องหวังเนี่ย ทางด้านแอนดี้นะครับ บอกไว้ว่าถ้าเทรยัง จอห์นคอลลินส์ แคมเมรอนเรดดิช หรือว่าดีแอนเดรฮันเตอร์เนี่ย ก้าวขึ้นมาพร้อมกัน ก้าวขึ้นมาแบบเป็นวัยรุ่นยุคใหม่อ่ะ เป็นวัยรุ่นยุคทองของ Hawks ได้เนี่ย ก็มีแววมากๆครับ ที่ทางด้าน Atlanta Hawks น่าจะมีโอกาสชนะเกิน 50 นัดขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ต้องจับตาดูพวกหนุ่มๆ พวกนี้ให้ดีๆ ว่าจะเล่นเข้าขากันได้แค่ไหน อย่างแคมเรดดิชเนี่ยใน ตอน Play-off เราก็เริ่มเห็นฟอร์มที่เห็นได้ชัดแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่าก็คงอาจจะไม่เป็นการหวังที่มากเกินไปนะสำหรับแฟน Hawks นะครับ ถ้าจะคิดว่าทีมเนี่ยอาจจะชนะเกิน 50 นัดก็เป็นได้ และเนี่ยครับก็คือ part แรกเนาะตอนแรกผมจะทำ part เดียว แต่พอทำไปทำมา เฮ้ย มันเยอะว่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น part 2แล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ